Quest ส้มของสัปดาห์ที่ แปด นะคะ Destroy structures with fire อันนี้เราจะต้องทำลายสิ่งก่อสร้างด้วยไฟ ที่ทรายมาที่เลคธนูนี้นะคะ ก็เพราะว่าทรายจะมาหาหิ่งห้อยแล้วก็เป็นธนูเพื่อที่จะไปทำ quest ตรงเกาะกลางที่นี่นะคะ ก็จะมีหิ่งห้อยอยู่พอเราบินลงมาเนี่ยเราก็จะเห็นเลย เพื่อนๆจับหิ่งห้อยให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า quest นี้เนี่ยมันเน้นจำนวน ก็วิธีการทำลายสิ่งก่อสร้างด้วยไฟนะคะ มันไม่มีอะไรมาก คือเราก็ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นไฟนะคะ โจมตีใส่ไอ้ building หรือว่าสิ่งก่อสร้างที่มันเป็นเน้นไม้นะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยมันจะมีเลือดน้อยกว่าอันอื่นๆ จะทำให้มันถูกทำลายได้ไว ก็หยิบหิ่งห้อยมาใส่มือไว้นะคะ คลิกขวาเพื่อเล็งแล้วก็กดปา จากนั้นก็รอให้มันพังได้เลยค่ะ ไฟจากขวดหิ่งห้อยเนี่ยมันก็ลามค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ทำ damage ได้โอเค เพื่อนๆก็จะเห็นว่าอันที่เป็นไม้เนี่ยมันก็จะค่อยๆพังเลือดมันจะค่อยๆลดไปทีละนิด เราจะค่อยๆเห็นแบบพวกร่องรอยของการถูกเผาไหม้ จะเห็นว่าไอ้บิวที่มันเป็นบิวที่เราสร้างเนี่ยไหม้ไปก่อนอันอื่นเลยนะคะ แต่ว่าบิวที่เป็น object ในเกมก็จะมีเลือดมากกว่านิดหน่อย แต่ว่ามันก็จะค่อยๆไหม้จนพังไปค่ะ นอกจาก หิ่งห้อยแล้วก็ยังมีสิ่งที่ทรายอยากแนะนำก็คือเจ้าธนู Primal นะคะ คือเราเอาธนู Makeshift ใช่ไหมคะ มาผสมกับกระดูก แล้วก็เอาไป craft เป็นธนู Primal จากนั้นก็เอาไป craft เป็นธนูไฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ การที่จะ craft ธนูไฟได้นะคะ เราจะต้องมี หนึ่ง ธนู Primal ที่ทรายเพิ่ง craft ไปเมื่อกี้ แล้วก็ขวดหิ่งห้อยหนึ่งอัน หรือว่าจะเป็นถังน้ำมันที่เป็นอันถังสีแดงๆก็ได้ แต่ในวิดีโอนี้นะคะที่ทรายไม่ได้ใช้ถังน้ำมันเนี่ยก็เพราะว่าทรายรู้สึกว่าไอ้ ขวดหิ่งห้อยเนี่ยควรจะเอาไปปา building มากกว่าการที่จะเอามา craft เป็นธนูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าไม่ซีเรียสใช่ไหมขวดเดียวก็สามารถใช้เอาไปผสมเป็นธนูไฟได้เลยค่ะ ข้อแนะนำสำหรับการทำ quest อันนี้นะคะทรายก็อยากจะให้เพื่อนๆไปเล่นในโหมด Team Rumble กับเพื่อนไปกันเป็นแบบสี่คนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปหาธนูไฟให้ได้คนละอัน จากนั้นก็ก่อนที่จะเข้าวงนะคะ ไป เอาลูกธนูอะค่ะสะสมให้ได้จน สามสิบเอ็ด อัน คือเต็มแบบที่สุดไปเลยค่ะ แล้วก็ไปช่วยกันยิง building ตอนที่ไปสู้ในวงแล้ว คนส่วนใหญ่ก็จะชอบเป็นบิวไม้กันนะคะ ทำให้บิวไม้เนี่ยมันมีเยอะแล้วก็สามารถทำ quest ได้ค่อนข้างง่ายค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้ง่ายๆโดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ขวาล่างตรง Support a Creator มาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ แล้วก็กด Accept พอพิมพ์แล้วกดแล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ยมันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider แพ็คต่างๆ การเปิดลามาใน Save the World ก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ donate ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวามือของจอได้เลยค่ะ